วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนความสูง5เมตรที่วัดนุ่มการนนจังหวัดสมุทรสาครค่ะตามตำนานท้าวเวสสุวรรณโนท่านเป็นปามผู้ร่ำรวยจากการค้าขายและท่านยังเป็นผู้ที่ใจบุญคอยบริจาคทานโดยเหตุผลนี้เองท้าวเวสสุวรรณโนท่านจึงกลายเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่คอยดลบันดาลให้ผู้ที่มากราบไหว้บูชาท่านมีโชคลาภนั่นเองค่ะ ว่ากันว่าท้าเวสวรโนนั้นคือพญายักษ์ที่เป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาลจึงทําให้มีพลังปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายมีความเชื่อกันว่าผู้ใดที่บูชาท้าเวสวรรโนจะบังเกิดแต่โชคลาภร่ารวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่ขาดแก้ปีชงเสริมดวงชะตาป้องกันพูดผีวิญญ,ญาณต่างๆไม่ให้มาทําอันตรายใดๆกับตนเองและคนในครอบครัว ซึ่งในขณะนี้ทางวัดนุ่งการนุลก็ได้เปิดให้คุณผู้ชมได้มากราบไหว้ขอพรท้าเวสวรรณโนกันแล้วนะคะนอกจากจะได้มากราบไหว้ขอพรท้าเวสวุวรรณโนกันแล้วคุณผู้ชมยังได้มากราบขอพรหลวงพ่อหายรับปางเปิดโลกซึ่งท่านมีอายุเก่าแก่กว่า2 0 0ปีค่ะ แม่อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับแกเป็นโรคอามาัมพษ์อ,อยู่ข้างซ้ายอ่อนแรงครับแล้วแกดูในรายการทีวีแล้วก็โทรมาหาผมว่าลูกแม่ดูรายการนี้เขาบอกหลวงพ่อหายศักดิ์สิทธิ์ใครมาหามากับไหวบูชาใครเจ็บจะหายผมก็เลยลองมาดูครับขอพรจากหลวงพ่อหายนะครับแล้วก็เอาน้ำมนต์ส่งไปให้แม่ได้ดื่มแล้วก็ทาในฝั่งที่อ่อนแรงแล้วก็โทรไปถามแกว่าเป็นไงบ้างแกบอกว่าก็ดีขึ้นเรื่อยๆอยากให้ลองมาดูครับอย่างน้อยเราก็เป็นชาวพุทธนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับอยากให้ท่านผู้ชมก็ลอง มาากบไรว้้บบูจจรรรปะสคสความเ็็จกไดับผมวันหยุดแบบนี้ขอเชิญชวนคุณผู้ชมไหว้ขอพรท้าเวสวุวรรณโนและได้มากราบขอพรหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกที่มีอายุเก่าแก่กว่า200ปีได้มากราบขอพอรพระพุทธชัยมงคลพระน,นอนองค์ใหญ่และได้มาร่วมกันสร้างวิหารกลุม่มพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครกันนะคะ